เดี๋ยว หลายคนอาจจะสงสัยว่าลูกเซ็ตผมได้อย่างไร ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นความลับ แต่วันนี้เป็นความลับอยากจะแชร์กับทางผู้ชม สิ่งที่ต้องเริ่มต้นคือต้องมีทรงผมที่ดีนะครับ ตัดโดยช่างที่ดีนะครับ ช่างที่เข้าใจความคิดสร้างสรรค์ของลูกค้าแต่ละคน และความแตกต่างระหว่างหัวกระบาลของลูกค้าแต่ละคน ช่างตัดผมบางคนตัดทรงเดิมนะครับ ตัดให้ทุกคนดูเหมือนกัน แต่บางทีมันไม่เหมาะกับแต่ละคน หลังจากนั้นต้องมีเจล เจลนี้มาจากญี่ปุ่นนะครับ เลือกเพราะว่าเหมาะสมกับอากาศในประเทศไทยที่ชื้นนะครับ บางเจลไม่ค่อยเหมาะกับอากาศที่นี่ เราต้องเลือกเจลที่เหมาะกับความยาวของผมและอากาศของประเทศของเรา ใช้นิดหนึ่ง ไม่มาก ไม่น้อย แล้วก็ที่สำคัญคือต้องทำแบบนี้ แล้วก็อย่างนั้น ประมาณอย่างนั้น โอเค แล้วก็เริ่มจากปลายเส้นขึ้นมาอย่างนั้น ทำทูทูทูทั่วหัวนะครับ และข้อดีคือเราสามารถเลือกตามอารมณ์ว่าอยากจะเซ็ตผมได้อย่างไร บางวันมีอารมณ์ว่าเอ้ย ไปเที่ยวกลางคืนจะเซ็ตแบบนี้ บางวันมีอารมณ์ว่าต้องไปรามคำแหง ดังนั้นจะเซ็ตผมแบบนี้ บางวันก็ไม่แคร์จะเซ็ตอย่างไร แล้วก็ค่อยๆเติมเจลทีละนิด จนถึงรู้สึกว่าหล่อแล้วใช้ได้ไหมครับ มีอะไรอีกอยากแนะนำติดต่อได้นะครับ แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ